สวัสดีค่ะพ่อไสวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อไสวครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะในงวดวันที่1กันยายน2567คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออ
กำลัง
กำลังฝันเพิ่นว่าค่ะ
กำลังฝัน
ฝันจังไดคุณพ่อ
โอ้ฝันว่า อันนั้น คน ตายอยู่กลางเฮือน คนเฒ่าเด้ตาย เฮือนอยู่ในป่าบ่มันเฮือนในบ้านนำหยังเด้
ค่ะ
อัน เขาเอา หมุงกวมเราไว้อยู่ บ้านนี้ ทั้งเฒ่าหนึ่งได้ยินแต่เสียงเพิ่นเว้าโอ้เจ้าพยานบ่เพิ่นพี่หลอกบ่เพิ่นว่า พี่หลอกไอ้สาหรือตัว เฮือนหลังนั้นแหละล่ะเพิ่นว่า คนตายได้นะหั่นเพิ่นว่า บ้านนี้ยืดข้อซองมึงเห็นตั้งแต่แขนเพิ่นกายโลก คนเฒ่าเลยล่ะ
ค่ะ
จอย บ้านนี้ก็ ลงออกมาจากหันก็ ย่างออกมาหา6 เมตรนั่นล่ะประมาณ ห่วยตีนมันไปเตะหยังแล้วก็จะบาดหัวโปรตีนนั่น บาดแดงคือหากบ่หากเดือดบ่ย่อยได้
อืม
แต่ว่าหนังตกแต่เสะอยู่ ก็เลยได้เอามีด หน่อยมีดโกนปาดออก ยังที่ว่าจังไดจะว่าพอดีกับหูเมือก็พันเท่านั้นแหละล่ะ
อืม ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะคุณพ่อฝันมื้อใดนี่
พันมือก่อนมือว่าศีลนั่นละศีล แรมนั่นละ
ฝันผ่านมาแล้ว2มื้อเนาะ ฝันมื้อวันศีลเลย
แต่ว่า เลขบ่ คิดอยู่
ตัวไหนล่ะคุณพ่อ
มันสิเป็น อัน คน ผู้เฒ่าตายนั่นผู้เฒ่ามันบ่เป็นเก่าบ่ กวม หมุ่งกวมเล่าไว้อยู่950หรือ905ตายหรือกลางเฮือนเด้นอนอยู่ในกลางเฮือน
อืม
เขาเอาหมุงกลางครับบ่มีไผพ่อคนนะหั่น
ค่ะ
คนไปเบิ่งไปยังบ่เห็นบ่มีคน เห็นแต่ แม่ใหญ่นั่นแล้วเอาแขนศอกกายผู้เราตายนั่นแล้วเอา
อืม
แขนศอกกายพาลงอยู่
ค่ะ
ข้อยก็บ่ได้เข้าไปนั่งไปหยังซำใดข้อยเห็นแล้วข้อยก็เลยถอยลงมาข้อยก็ลงย่างจากเฮือนเพิ่นลงมาเฮือนบ่สูงหรอกเฮือนต่ำๆหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
ลงมา ย่างไปแล้วว่าเดี๋ยวบ่หัวตีนเจ้าของแล้วห้วยอีหยังกูไปตำใหม่คือตำอีหยังเอ่ยว่าแดงจึงคืงอยู่
อืม
ข้อยก็เลยต้องเอามีดโกนในถุงเจ้าของมาปาดออกให้มันตกออกมันเป็นแผ่นบักใหญ่หนึ่งนะ หากบ่มีเลือดแต่ว่ามันแดงอยู่ในหั่นล่ะลงหัวโปรตีนนั่น ตัวนี้มันสิเป็นเลขลางบ่หยังวะเป็น 05บ่ มันสิเป็น805หรือ850ปาดมันเป็น8ก็เป็นได
บัดนี้อายุของคุณพ่อจักปี
โยม มัน90โอ้นั่น7 69บ่68 69นี่ล่ะ
69ย่าง70
ในความฝันคุณพ่อเห็นโลงบ่
เห็นทีละ
ตั้งอยู่กลางเฮือนเลย
เออ
แต่เก่า
โลงนั่นก็บ่มีลายมีหยังได
เป็นโลงไม้ธรรมดา
เออ แขนศอกลาวกายอยู่จังซี่ผู้เราตายนี่มันบ่ทันวิทย์อันนี้เด้
ครับ โอ้ คือจังคนนอนเสียชีวิตในโลกนี้เอาแขนผาดขอบโลงอยู่
เออนั่นล่ะบ้านก็มีมุ้งบักใหญ่ได้กวมลาวไว้น่ะ
สิบ่ 940
มุ้งนี่ครอบอีกเที่ยนึง แต่เก่าว่าฝันเห็นโลงศพนี่สิมีสีนะคุณพ่อเนาะ
มุ้งนี่บ่น่าสิเกี่ยวเนาะค่ะ
จักแล้วล่ะ
เนาะมุ้งนี่บ่น่าจะเกี่ยว
คุณพ่อมุ้งบ่น่ามาเกี่ยวน่าจะ940
40นี่น่าจะมาแล้วล่ะคุณพ่อมีล่ะ40
หรือ 904ก็ได้เนาะค่ะ
บ่แน่แล้วล่ะแล้วแต่ผู้ที่แปลเอา
เพราะว่าโลกนี่เป็น4 แน่นอน
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตนี่เป็น0 แน่นอนเนาะ
ถ้าคุณพ่อเห็นโลงเห็นชัดเจนบ่โลงคุณพ่อ
โอ้ยเห็นชัดติ
โลงเห็นโลงกับคนตายนี่เป็น 40อยู่แล้ว
คัก
แขนลาวก็
ค่ะ
คักแท้คุณพ่อเนาะ
เห็นคักชัดเจนเลยแขนลาวนะโอ้ผู้เฒ่าตัว
ค่ะ
4004
เหี่ยวๆเพราะว่า
มีแท้ๆล่ะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ ถ้า3ตัวมักๆเลยนี่คุณพ่อมักตัวไหนในความฝันนี่
นี่บอกคอยแต่บอกมัน ว่าผู้เฒ่ามันสิเป็นเก่าก็เป็น
ค่ะ
อาจจะ
ขอ 3
ผู้เฒ่า
เป็นเก่าเนาะ
ตัวค่ะคุณพ่อ
ตาย 90หรือ490บ่หรือ 590นี่ล่ะ
490 ครับ
ในช่วงนี้ล่ะ
แต่ว่าคุณพ่อมักศูนย์ไว้ทางหลังหรือไว้ทางหน้า
หรือไม่ไว้ทางกลาง
ไว้ทางกลาง
มักมองใด
ศูนย์ก็สิไว้กลางตัว
ศูนย์ไว้กลาง
904จังซี่เนาะหรือจะเป็น
904 905คุณพ่อมักหานำเพราะว่าเฮือนเพิ่นว่ากลางเฮือน
ครับ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยนี่เป็นหาเนาะ
เพื่อนเป็นหา
หรือจะเป็น504ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะมักบ่
เออ มันก็งามเลยเลขตัวนี้ก็ได้ 504เออ
504 504 904เนาะ เพราะว่าเฮือนนี่เป็นหาแน่นอน
แต่ว่า ตัวลงไปหัวโปรตีนนั่น
อาจจะเป็นเลขล่าง
มันสิเป็นเลขล่างมันสิเป็นศูนย์อิหยัง05บ่
ประมาณนะคุณพ่อหัวบ่ตีนก็สิหัวก็หาซะเนาะ
เนาะสิว่าจังได
ตีนก็หาอยู่แล้วเนาะเท้าเฮาเท้าเฮาหานิ้วก็หาอยู่แล้วเนาะ
เออ นั่นแหละล่ะ
บาทนี่ก็สิเป็นศูนย์ตัวเนาะ50 05นี่หลักล่างเนาะคุณพ่อเนาะ
ศูนย์แดงจะคืงเลยอันขี้บาทนั่นแต่ว่าหาบ่เจ็บเด้
แต่ว่าเฮ็ดเป็นบาท
เฮ็ดเป็นบาทแดงจะคืงหาบ่เจ็บ
อาจจะเป็น50 05เนาะเป็นเลขล่างคุณพ่อว่า
เออ นั่นแหละ
เลขบนกับตัวเก่าเนาะคุณพ่อนะ504แต่ว่า
เออ
อยู่เทิงเฮือนก็อาจจะเป็นเลขบน
เลขบนแล้วตัวสูงเฮือนเพราะว่าคอยได้ขึ้นไปนะ
ครับ
คอยได้ขึ้นไปไปเห็นเรา
นอนอยู่
นอนอยู่ในโลงเอา
แต่ว่าแขนนี่ยังพาด ไอ้ขอบโลงอยู่
แขนนั้นผาดโล่งอยู่ผาดขอบโล่งอยู่
โอ้
โอ้บ่มีไผมาเบิ่งเราจักคนตัวนี้ตัวว่า คนบ่มีจักคนเลยนะหั่น
ครับ
มุงด่างบักใหญ่นึงความเล่าไว้ไม่ใหญ่นั่น
คล้ายๆกับว่านอนฝันเห็นคนเสียชีวิตนอนอยู่ในโลงเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ ข้อยก็ไปให้คนตายมันเป็นศูนย์
ศูนย์อยู่แล้วศูนย์นี่มาแท้เนาะคุณพ่อเนาะถ้าฝันเห็นคนเสียชีวิต
เออ เออ บ่เห็นบ่สูตรนั้นมันออก06
โลงนี่ก็เป็น4เนาะ
ฝันว่าเห็นคนตายแล้วเบิ่งแมงวันมีแต่แมงวันเขียวมันอยู่ในเฮือนคน้เด้
โอ
แต่อืออยู่โอ้ยเหม็นคนว่าเหม็นจะว่า
ในความฝันนี่เหม็น
ในความผันนั่นมันหัก มันสิมาหลอกกูบ่คือว่ามันก็บ่หลอกเลยล่ะ
อืม ถ้าเหม็นนี่มาแท้ล่ะถ้าได้กินเหม็น
มันออก06เลขล่างโอ
อืม้
ย หามึงเอ้ยว่ะ
รอบนี้บ่เหม็นแม่นรอบนี้
รอบนี้บ่เหม็นเด้รอบนี้แต่ว่าอยู่ทางเฮือน
แต่ว่าย่างขึ้นไปทางเฮือน
เออสงสัยจะเป็นเลขบนนะเลขตัวนี้
อาจจะเป็นเลขบน คนที่เสียชีวิตนี่น่าจะเป็นผู้เฒ่าหรือว่าจังไดคุณพ่อผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเรียกเบิ่งแขนเบิ่งหยังลาวกับผู้เฒ่านั่นล่ะ
ผู้เฒ่านี่ก็เก่าแล้วเนาะ90 905 9แล้วก็504ประมาณนี้เนาะ
เออชื่อ
ค่ะ
904 504 ตามคุณพ่อว่า
แล่นขึ้นแล่นลงหั่นน่ะ 04 05 90 40
เลขล่างนี่เลขล่างนี่เรียน50เนาะคุณพ่อเนาะ 50หรือว่าสิว่า60ก็
เออ 005
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิตีเอาเนาะ
เลขบนนี่คุณพ่อให้มาก็สิมี904เนาะค่ะ
ครับ
เออ
905 504เลขล่างนี่40กับ50เนาะค่ะ
นั่นล่ะ เออ เออ
เป็นแนวทางใน
ครับ
เท่านั้นแล้ว
งวดวันที่ 1กันยายน2567เป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หรือบอถ้าคุณพ่อเพิ่นฝันอีกแอดก็สิมาตามอีกเนาะค่ะแต่ว่าถ้าบ่ฝันคลิปนี้ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับ มื้อนี้วันที่ 29เนาะ
เออ
ค่ะ
29
เหลืออยู่ประมาณ3มื้อเนาะคุณพ่อเนาะ 3มื้อ
ค่ะ
ที่1
อ๋อบ่พันดอกกันพันแล้วนะพอมันมาบอกแล้วว่าหันแล้วเลย
ค่ะ
ต่อแล้วเนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายคลิปแรกคลิปสุดท้ายพร้อม
เออ
ครับ
เนาะ
เออเออ
คลิปเดียว
ค่ะ
เออนั่นล่ะ
งวดนี้
เอาเบิ่งสิปังบ่เนาะค่ะคลิปแรกแหกมานเนาะค่ะ
สุดท้ายเออฟังเบิ่ง
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางของพ่อไสวในงวดวันที่1กันยายน2567นี่ค่ะขอบคุณพ่อไสวหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุ
ับ
ค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่1กันยายน2567นี่ค่ะ
ณครับขอบคุณ
พ่อไสวนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ย่างขึ้นไปเทิงเฮือนเนาะค่ะแต่บ่ฮู้ว่าเฮือนไผเพิ่นว่าย่างขึ้นไปแล้วไปเห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่านอนตายอยู่ในโลงเพิ่นว่าอยู่กลางเฮือนเลยเพิ่นว่าค่ะ แล้วคุณพ่อก็ฝันต่อไปอีกเพิ่นว่าฝันว่า นิ้วเท้าเนาะค่ะนิ้วเท้าเพิ่นนี่บาดเป็นแผลเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอามีดตัดออกเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าพ่อไสวก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือ904เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ905ตีจากฝันแล้วก็504ก็ตีจากฝันเนาะค่ะส่วนเลขล่างนี่เพิ่นให้40กับ50เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเป็นแนวทางของพ่อไสวในงวดวันที่1กันยายน2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไสวสุขหูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำแน่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ